กองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด สาม ส่วนหน้า จังหวัดเชียงใหม่ค่ะสกัดยาเสพติดได้กว่า สาม ล้านเม็ดบริเวณแนวชายแดนก่อนถูกลำเลียงเข้าสู่พื้นที่ตอนในค่ะ ที่กองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด สาม ส่วนหน้าจังหวัดเชียงใหม่พลตำรวจโทอาชยนไกรทอง ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด พร้อมด้วยพลโทชายแดนกฤษณสุวรรณแม่ทัพน้อยที่ สาม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแถลงผลการสกัดกั้นลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่ชายแดนเข้าสู่พื้นที่ตอนใน และการทำลายแหล่งพักยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนและพื้นที่ตอนในค่ะ
คดีแรกค่ะเจ้าหน้าที่สืบทราบว่ามีกลุ่มขบวนลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่ภาคใต้ขึ้นมารับยาเสพติดในอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ด้วยรถบรรทุกตู้ทึบที่ดัดแปลงทำช่องลับเจ้าหน้าที่จึงติดตามจนพบรถคันดังกล่าวค่ะจนสามารถจับกุมตัวได้ทราบตัวผู้ขับขี่คือนายสุรเชษฐ์และมีนางสาวอรทัยแฟนสาวโดย โดยสารมาด้วยค่ะตรวจสอบภายในรถพบของกลางยาบ้ากว่าหนึ่งล้านสี่แสนเม็ดโดยนายสุรเชษฐ์เคยถูกจำคุกคดียาเสพติดและได้รับการว่าจ้างมาจากเพื่อนที่มีคดียาเสพติดและกำลังหลบหนีอยู่ตามแนวชายแดนซึ่งจะได้มีการติดตามขยายผลกันต่อไป
ส่วนคดีที่สองค่ะเป็นการขยายผลจากการสืบสวน สาม เครือข่ายยาเสพติดที่มีแหล่งพักคอยอยู่ในอำเภอแม่แตงและอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่โดยพบว่ากลุ่มชาติพันธุ์ค่ะได้ลำเลียงยาเสพติดจากชายแดนเข้ามาทางอำเภอเวียงแหงและพักคอยที่บ้านลีซอแม่คณินอำเภอเชียงดาวจากการเข้าตรวจค้นค่ะพบยาบ้าถูกบรรจุอยู่ในถุงดำซ่อนอยู่ในสวนลำไยรวม สิบเอ็ด ถุงจำนวน สองล้านหนึ่งแสนเม็ดค่ะจากการขยายผลค่ะพบว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติศรีลานนาซึ่งอนุญาตให้กลุ่มชนเผ่าลีซอเข้าไปทำการเกษตรโดยตอนนี้ค่ะทราบตัวเจ้าของสวนแล้วและได้ขยายผลต่อไปค่ะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
คนของระบบเราทำงานอย่างเต็มที่ไม่มีหยุดหย่อนนะครับ เพื่อให้ได้ ตัวการสำคัญแล้วก็ขยายผลให้ถึงที่สุด มีการยึดทรัพย์ทำคดีฟอกเงิน แล้วก็จะทำให้ในแหล่งชุมชนต่างๆเนี่ยให้มีการขายได้ ยากขึ้นไปอีกลดลดการดีมานทำบำบัดด้วย เพราะเรื่องยาเสพติดต้องครบวงจร แล้วก็จะนำเรียนว่าเรามีความร่วมมืออันดี และมีความเข้าใจในเรื่องของการปฏิบัติให้สอดคล้องต้องกันนะครับ
ด้านพลโทชายแดนกฤษณสุวรรณแม่ทัพน้อยที่สามยังระบุว่าการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่หกจังหวัดภาคเหนือ ยี่สิบห้า ชายแดนในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสามารถจับกุมได้จำนวนมากโดยเฉพาะในระยะเวลาหนึ่งเดือนสิบสามวันสามารถสกัดจับยาเสพติดได้กว่า ห้าสิบ ล้านเม็ดไอซ์ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด กิโลกรัมซึ่งเพิ่มขึ้นสองเท่าหากหากเราเทียบกับช่วงเวลาเดียวกับที่ปีที่ผ่านมาค่ะ
เราก็เห็นว่าเราจับยาเสพติดได้ค่อนข้างที่ที่ที่จะเยอะ เราจับเยอะมันก็มีบางส่วนที่มันเล็ดลอด ไป หรือไปประเทศที่สาม แต่ผมอยากบอกพี่น้องสื่อมวลชนว่าไอ้สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ย มันได้สะท้อนถึงประสิทธิภาพ ในการทำงานของภาคีเครือข่ายที่ทำงานด้านยาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นมิติในเรื่องของการสกัดกั้น มิติของเรื่องการปราบปรามขยายผล มิติของการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย
ทั้งนี้ค่ะหากประชาชนพบเห็นการกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะสามารถแจ้งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์สายด่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หนึ่งเก้าหนึ่ง และ หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือสายด่วนสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดค่ะ หนึ่งสามแปดหก นั่นเอง สามเบอร์คุณผู้ชมที่หากพบเห็นสิ่งผิดปกติที่ดูเข้าข่ายแล้วเป็นการลักลอบลำเลียงยาเสพติดนะคุณผู้ชม
ค่ะ